สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ เทวฤทธิ์นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรถเก๋งนะครับ Honda Accord นะครับ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี แอล นะครับ รถปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับผม คันนี้เป็นสีขาวนะครับ ตัวรถรับประกันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่ชน ไม่คว่ำนะครับ ไม่มีน้ำท่วม แล้วก็ไม่มีกอไม้นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี สีขาวนะครับ สภาพรถเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้มีการเก็บสีเก็บรอยนะครับ แต่อย่างใดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ รับประกันรถเดิมสวยนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ อ่ารถไม่มีตำหนินะครับ คันนี้นะครับ ยางคู่หน้านะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ขนาด สองห้าห้า เจ็ดสิบ อ่า ขออภัยฮะ สองห้าห้า ห้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางมิชลินนะครับ แต่ว่ายางคู่หลังนะครับ สภาพไม่พร้อมใช้งาน เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้คู่หลังนะครับ พาดูรอบๆนะครับ คันนี้ก็มีกล้องรอบคันนะครับ ที่กระจกด้านข้างนะครับ สีขาวนะครับ สวยๆนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ คันนี้การันตีว่ารถไม่มีอุบัติเหตุ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ตัวบอกรุ่นนะครับ ด้านหลังนะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ไอ วี Tech นะครับ มีกล้องหลังนะครับ จุดนี้นะครับ ตรงนี้เลยครับผม คันนี้นะครับ ราคาพิเศษนะครับ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะครับ รับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ออกรถศูนย์บาทนะครับ ผ่อนงวดเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ นี่นะครับ ยาง ยางคู่หลังที่สภาพหมดนะครับ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้คู่หนึ่งนะครับ สอง สองห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด นะครับ แม็กเดิมโรงงานครับผม ไปดูภายในกันนะครับ อ๋อ กุญแจนะครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ ได้มาหนึ่งดอกนะครับ ล็อกปลดล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับ เปิดฝาท้ายต้องกดแช่นิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดได้แล้วนะครับ อ่า ห้องเก็บสัมภาระนะครับ กว้างมากนะครับ เปิดเข้าไปด้านในได้นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ อยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงนะครับ ชุดเครื่องมือนะครับ ครบเลยนะครับ ยางอะไหล่สภาพใหม่นะครับ แม่แรงนะครับ ขวามือนะครับ ครบเลยนะฮะ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในครับผม คันนี้เป็น keyless นะครับ ปุ่มกดสตาร์ทนะครับ เบาะหนังนะครับผม เบาะหนังคู่หน้า คู่หลังนะครับ เบาะ คู่หน้านะครับเป็นไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ขึ้นลงนะครับ ได้หมดนะครับ ปรับเอนนะครับ ได้นะครับ จุดนี้ชำรุดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจัดการซ่อมให้นะครับ ปรับเอนครับตรงนี้ โอเคนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ภายในนะครับ กระจก ปรับไฟฟ้านะครับ บานข้างปรับไฟฟ้านะครับพับเก็บได้นะครับ ปรับเบาะนะครับ ตัวปรับเบาะนะครับ ความจำสามแบบนะครับผม โอเค ไปดูภายในกันครับ ภายในตกแต่งลายไม้นะครับผมค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ เครื่องเล่นทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ โอเค นะครับ ระบบจอนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ
ได้รับอนุญาตประเภทธุรกิจ
แอร์อัตโนมัตินะครับ ใช้งานได้นะครับ ถุงลมนิรภัยทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ เลขไมล์นะครับผม สองแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรครับ คันนี้ไมล์แท้นะครับ รับประกันว่า ไม่มีการปรับกอแต่อย่างใดนะครับ ดูภายในนะครับ ดูเพดานครับผม เพดานสวยครับ ไฟติดครบนะครับ ด้านหลังจะมีไฟ นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ เบาะหนังนะครับ แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้นะครับ โอเค เป็นแบบวันทัชนะครับ คือกดครั้งเดียวนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะพับเก็บนะครับผม เบาะหนังครับ สวยๆเลยครับ เบาะหลังนี่ไม่ขาดเลยนะครับ ไม่ชำรุดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ภายในสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายช้าๆนะครับ จะได้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ทุกจุดเลยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าปัดเข็มไมล์นะครับ ใช้งานได้ครบนะครับผม ภายในก็ถือว่าสวยนะครับผม มากับราคาเบาๆนะครับ ด้านหลังครับ เบาะหลังนะครับผม เป็นเบาะหนังนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นนะครับ ด้านหลังจะมีช่องลมนะครับ ให้ตรงนี้นะครับ ก็ เย็นปกติครับ เย็นฉ่ำๆเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มนิดนึงนะครับ อ่า ไฟด้านหลังติดนะครับ ทั้งสองด้าน โอเคนะครับ มีม่านหลังด้วยนะครับคันนี้ใช้งานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันครับ สวยๆเลยนะครับ มีเปิดที่เปิดฝากระโปรงนะครับ มุมล่างนะครับผมด้านฝานะครับ ส่วนที่เปิดถังน้ำมันจะอยู่มุมนี้นะครับ เบาะคนขับนะครับ กดลงเปิดถังน้ำมันดึงขึ้นเปิดฝาท้ายนะครับ ไฟหน้านะครับผม สตาร์ทเครื่องแล้วจะเป็น Daytime Running Light นะครับ อยู่ที่มุมด้านล่างนะครับ โอเค เครื่องยนต์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม รับประกันนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ดูจากสภาพคานหน้าได้นะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ น็อตนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไม่ขันไม่ขยับเลยนะครับ ซีลเดิมนะครับ ซีลฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์นะครับผมอยู่ครบนะครับ นะครับ จุดนี้นะครับ การันตีว่ารถสวยเดิมนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับเลยนะครับ ทุกจุดนะครับ แก้มหน้าซ้ายขวานะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับเช่นเดียวกันนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบนะครับคานหน้านะครับ อันนี้ถือว่าสวยลงตัวมากๆนะครับเครื่องเครื่องยนต์นะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เมื่อกี้สตาร์ทเริ่มมีเสียงแบบจะน่าจะใช้งานได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ ตัวเครื่องยนต์เกียร์นะครับ รับประกัน สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ หรือ หก เดือนนะครับ รับประกันความเดิมสวยของรถนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีบัตรการันตีให้ มีชนมีพลิกคว่ำนะครับ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ เทวฤทธิ์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ รถที่ร้านยังมีให้เลือกอีกหลายคันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ